เราจะเข้ามาสู่เรื่องสุดท้ายของสมดุลเคมีนะครับเรียนครับโอ้ยเรื่องนี้จะว่าไปก็ยาวพอสมควรนะครับมีหัวข้อให้เรียนลองทบทวนที่เรียนอะไรไปบ้างวะเนี่ย เราเรียนการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้เรียนสมดุลไดนามิกแล้วก็มาเรียนการเปลี่ยนสมดุลสมดุลเลื่อนขวาสมดุลเลื่อนซ้าย และเพิ่งจบไปหมาดๆก็จะเป็นเรื่องค่าคงที่ของสมดุลหรือค่า K อันนี้เพิ่งจะจบไปหมาดๆนะครับเรียน มาปิดฉากสุดท้ายกลับเป็นเรื่อง การเปลี่ยนแปลงค่าคงที่สมดุลกลับเปลี่ยนกลับการเปลี่ยนค่า K ครับ รีวายเล็กน้อยย้อนหลังหน่อยหนึ่งนะครับเรียน เราเคยเรียนว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนภาวะสมดุล คือทำให้สมดุลมันเลื่อนขวาเลื่อนซ้ายนะครับอยากทำให้สมดุลมันเลื่อนขวาเลื่อนซ้ายเนี่ย เราทำได้สามวิธีใช่ไหมครับก็คือหนึ่งเปลี่ยนความเข้มข้นสารตั้งต้นหรือผลิตภัณฑ์สองเปลี่ยนแปลงความดันสามเปลี่ยนแปลงอะไรครับอุณหภูมิ ปัจจัยสามตัวเนี่ยมันจะทำให้สมดุลเลื่อนขวาสมดุลเลื่อนซ้ายก็คือ สมดุลมันเปลี่ยน คำว่าสมดุลเปลี่ยนก็คือมันเลื่อนขวามันเลื่อนซ้ายอยากให้เลื่อนขวาเลื่อนซ้ายทำได้สามวิธี แต่คราวนี้เราจะลองมาเปลี่ยนค่าคงที่สมดุลครับคือเปลี่ยนค่า K ฮะเปลี่ยนค่า K มาดูซิว่าไอ้ปัจจัยพวกนี้มันจะเปลี่ยน K ได้ไหมความเข้มข้นความดันอุณหภูมิเนี่ยมันจะทำให้ค่า K ค่าคงที่สมดุลเปลี่ยนแปลงหรือไม่ครับเปลี่ยนครับ นี่ต้องแยกนะ หัวข้อนี้เป็นการเปลี่ยนสมดุลคือเลื่อนขวาเลื่อนซ้ายแต่หัวข้อนี้จะเปลี่ยนค่าอะไรครับเปลี่ยนค่าอะไรครับค่า K มันคนละหัวข้อมันคนละประเด็นกันจำไว้นะ อ้าวเรียนครับ เราจะมาดูกันว่าปัจจัยความเข้มข้นความดันอุณหภูมิจะเปลี่ยนค่า K ได้หรือเปล่าจะเปลี่ยน K ได้หรือเปล่า เริ่มต้นจากปัจจัยแรกครับความเข้มข้นกลับเปลี่ยนครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างครับ สมมุติว่าครูเอา เอ็น โอ สอง ไนโตรเจนไดออกไซด์มารวมตัวให้กลายเป็น เอ็น สอง โอ สี่ อย่างนี้ เรียนครับ จากสมดุลที่มีจากปฏิกิริยาที่เกิด ถ้าให้หาค่า K ก็เอาขวาหารซ้ายใช่ไหมครับเอาผลิตภัณฑ์หารสารตั้งต้น อย่างนี้ก็จะได้ เอ็น สอง โอ สี่ หาร เอ็น โอ สอง สัมประสิทธิ์เป็นสองก็ยกกำลังสองเสีย อันนี้แทนค่าเข้าไปเดี๋ยวก็จะหาค่า K ออกมาได้ ทีนี้ครับเรียน ถ้าครูใส่สารตั้งต้นเพิ่มเข้าไปใส่สารตั้งต้นคือ เอ็น โอ สอง เพิ่มเข้าไป ตามที่เราเคยเรียนมา ความเข้มข้นสารตั้งต้นมันมากขึ้นสมดุลก็จะเลื่อนไปทางขวามือใช่ไหมครับเพราะสารตั้งต้นมากขึ้นปฏิกิริยาไปข้างหน้าก็จะเกิดเยอะขึ้นอย่างนี้เรียกสมดุลเลื่อนขวาสมดุลเลื่อนครับสมดุลเลื่อน ทีนี้พอสมดุลมันเลื่อนขวาขวาขวาไปมากเข้ามากเข้า สุดท้าย จะทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นมีมากขึ้นใช่ไหมครับผลิตภัณฑ์จะมีมากขึ้นเพราะมันเลื่อนขวา สารตั้งต้นนี้จะมีมากขึ้นหรือน้อยลงฮะจะมีมากขึ้นหรือน้อยลง มีมากขึ้นฮะ ทำไมมากขึ้นครับเราใส่เข้าไปแต่มันจะใช้ไม่หมดจำได้นะครับใส่ตัวไหนเข้าไปแต่มันจะใช้ไม่หมดอ่ะพอมันใช้ไม่หมดปั๊บมันจะเหลือตกค้างก็เลยทำให้มันมีมากขึ้นมันจะเหลือตกค้างก็เลยทำให้มากขึ้น สังเกตว่า เมื่อสมดุลเลื่อนขวาเลื่อนขวาเลื่อนขวาสุดท้ายผลิตภัณฑ์จะมากขึ้น สารตั้งต้นก็มากขึ้นเหมือนกันจริงไหมต่างคนต่างมากอย่างนี้ก็ตัดทอนกันไปค่า K มันเลยไม่เปลี่ยนค่า K มันจะไม่เปลี่ยนเพราะข้างบนก็มากข้างล่างก็มากตัดทอนกันไปเจ้าเจ้ากันไปค่า K มันเลยเท่าเดิม สรุปจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นทำให้สมดุลเลื่อนฮะสมดุลจะเลื่อนนะแต่ค่า K ไม่เปลี่ยนแปลงจำไว้นะครับค่า K จะไม่เปลี่ยนแปลงอ้าวจดไป การเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นนั้นไม่ทำให้ K เปลี่ยนครับ ไม่ทำให้ค่า K เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับจดจำไว้เลยครับสำคัญสุดๆ ซื้อมีในหนังสือมีไฮไลท์ไปสักแปดเก้าเที่ยวเลยก็ได้ครับบรรทัดเดียวนั่นแหละเนี่ยครับ การเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นไม่ทำให้ K เปลี่ยนนะครับ K จะไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะมันเจ้ากันไปอย่างว่าเนี่ยนะครับ แล้วความดันล่ะการเปลี่ยนแปลงความดันการเปลี่ยนแปลงปริมาตรล่ะ การเปลี่ยนแปลงความดันปริมาตรจะส่งผลเหมือนเปลี่ยนความเข้มข้นครับ ก็คือความดันปริมาตรเนี่ยมันจะทำให้สมดุลเลื่อนครับจะทำให้สมดุลเลื่อน แต่ ค่า K จะไม่เปลี่ยนแปลงค่า K จะคงที่เท่าเดิม เพราะมันจะทำให้ความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์มากขึ้นสารตั้งต้นก็จะมากขึ้นด้วยตัดทอนกันไปเจ้ากันไปค่า K เลยเหมือนเดิม จำง่ายๆว่าการเปลี่ยนความเข้มข้นกับความดันปริมาตรเนี่ยจะส่งผลเหมือนกันคือทำให้สมดุลเลื่อนได้สมดุลนั้นเลื่อนแต่ค่า K ไม่เปลี่ยนจำไว้นะ ความเข้มข้นความดันปริมาตรสมดุลเลื่อนแต่ค่า K ไม่เปลี่ยนท่องไว้นะท่องไว้นะ ค่าคงที่สมดุลจะไม่เปลี่ยนจดจำไว้ครับเอ้าในหนังสือมีครับก็ไฮไลท์ไปอีกย้ำแล้วย้ำอีกเพราะมันสำคัญครับมันสำคัญ สรุปอีกทีแต่ว่ามันสำคัญจริงๆความเข้มข้นความดันปริมาตรทำให้สมดุลเลื่อนขวาเลื่อนซ้ายไหมสมดุลเลื่อนไหมเลื่อนแต่ค่า K เปลี่ยนไหมค่า K เปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนจำไว้นะค่า K เท่าเดิม ทีนี้มาดูปัจจัยสุดท้าย ปัจจัยสุดท้ายคืออุณหภูมิ เขาว่ากันว่าการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินี้ จะทำให้สมดุลเลื่อน และค่า K ก็จะเปลี่ยนด้วย เอออุณหภูมินี่มันพิเศษกว่าชาวบ้านครับทำให้สมดุลเลื่อนขวาเลื่อนซ้ายได้แล้วยังทำให้ค่า K เปลี่ยนได้ด้วยครับเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นปัจจัยที่ทำให้ K เปลี่ยนมีตัวเดียวเท่านั้นคืออุณหภูมิเอ้าไฮไลท์ไปในหนังสือมีครับเรียนครับแล้วค่อยๆจำไปนะค่อยๆจำไปนะ ทีนี้เขาบอกว่าสำหรับปฏิกิริยาที่ดูดความร้อนกับคายความร้อนนั้น ค่า K จะเปลี่ยนไม่เหมือนกันการเปลี่ยนแปลงค่า K จะเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกันครับลิงครับมาดูปฏิกิริยาดูดความร้อนก่อน ปฏิกิริยาดูดความร้อนนั้นขออนุญาตยกตัวอย่างเช่นครูเอา เอ็น สอง โอ สี่ บวกความร้อนแล้วสลายตัวกลายเป็น เอ็น โอ สอง เรียนครับปฏิกิริยานี้เราบวกความร้อนเข้าไปที่สารตั้งต้นก็แสดงว่ามันเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนมันดูดความร้อน เรียนถ้าจะหาค่า K ก็เหมือนเดิมฮะเอาผลิตภัณฑ์หารสารตั้งต้นเอาขวาไปหารซ้ายถ้าอยากจะเปลี่ยน K นะเอาผลิตภัณฑ์ขวาหารสารตั้งต้นซ้ายเหมือนเดิม ทีนี้ลองมาดูอะไรที่นี่ ถ้าครูสมมุติว่าครูเพิ่มอุณหภูมิเข้าไปเพิ่ม temperature เข้าไป ก็คือใส่ความร้อนเข้าไปฮะ ใส่ความร้อนเข้าไปปั๊บสมดุลก็จะเลื่อนมาทางขวาดังเช่นที่เราเรียนผ่านมาครับมันมีความร้อนเพิ่มขึ้นสมดุลก็จะเลื่อนมาทางขวา เลื่อนขวาขวาขวาสุดท้ายจะทำให้ผลิตภัณฑ์นี้มีมากขึ้นผลิตภัณฑ์จะมีมากขึ้นครับ แต่สารตั้งต้นคือตัวนี้กลับจะมีน้อยลงเพราะเราไม่ได้ใส่ใช่ไหมไม่ได้ใส่ แล้วเลื่อนขวาไปเรื่อยๆเพราะนั้นทิ้งไว้นานๆไอ้เนี่ยจะเหลือน้อยลง ก็กลายเป็นว่าผลิตภัณฑ์นี่จะมากขึ้นนะฮะ แต่สารตั้งต้นนี้กลับจะเป็นไงครับลดลงตัวบนจะมากตัวล่างจะน้อยเมื่อหารกันเสร็จจะได้ค่า K มากขึ้นด้วยจริงไหมครับเพราะตัวตั้งมันมากตัวหารมันน้อยหารเสร็จปั๊บจะได้ค่า K มากขึ้น เห็นไหม การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเนี่ยนะมันจะทำให้สมดุลเลื่อนเลื่อนเลื่อนและแถมไม่พอค่า K ก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยจริงไหมครับเรียนครับอ้าวตัวอย่างอันนี้ในหนังสือมีครับนักเรียนลองทำความเข้าใจอีกที ใส่ความร้อนใส่อุณหภูมิเลื่อนขวา ผลิตภัณฑ์มาก สารตั้งต้นน้อยไอ้บนมากไอ้ล่างน้อยค่า K มันเลยมากขึ้นค่า K มันเลยเพิ่มขึ้นโอเคนะครับอ้าวในหนังสือมีครับลองทบทวนอีกสักรอบครับ จริงๆแล้วเรียนครับตรงเนี้ยเป็นประเด็นสำคัญเลยล่ะนะเป็นประเด็นสำคัญเลยล่ะ ครูอยากให้นักเรียนจดจำอะไรปิดท้ายเอาไว้ง่ายๆก็อย่างนี้อยากให้จำปิดท้ายเอาไว้อย่างนี้ สำหรับปฏิกิริยาดูดความร้อนนะฮะปฏิกิริยาดูดความร้อนก็แสดงว่ามันชอบความร้อนล่ะนะฮะดูดความร้อนแสดงว่ามันชอบความร้อนล่ะนะครับ ปฏิกิริยาพวกนี้ถ้านักเรียนเพิ่มอุณหภูมิเพิ่มอุณหภูมิใส่อุณหภูมิจะทำให้ผลิตภัณฑ์มากขึ้นค่า K ก็จะมากขึ้นด้วยจำไว้นะปฏิกิริยาดูดความร้อนแสดงว่ามันชอบความร้อนถ้าเพิ่มอุณหภูมิผลิตภัณฑ์จะเพิ่มค่า K ก็จะเพิ่มด้วย แต่ถ้านักเรียนไปลดอุณหภูมิมันลงนะลดอุณหภูมิมันลงลดอุณหภูมิลงก็จะตรงกันข้ามนะ ก็คือถ้าอุณหภูมิต่ำลงผลิตภัณฑ์จะน้อยลงค่า K ก็จะน้อยลงตามไปด้วยไอตอนน้อยลงนะเธอไม่ต้องไปจำหรอกจำเฉพาะตอนเพิ่มอย่างเดียวก็พอโอเคนะครับอ้าวจดไปถ้าในหนังสือไม่มีจดไปแต่ถ้ามีอยู่แล้วเอาปากกาขีดเส้นใต้ไฮไลท์หมายเหตุไว้นะครับ แล้วก็ท่องให้ขึ้นใจเลยนะปฏิกิริยาดูดความร้อนแสดงว่าชอบความร้อน ดังนั้นถ้าอุณหภูมิเพิ่ม ค่า K ก็จะเพิ่มด้วยเพราะมันชอบ มันชอบอุณหภูมิเพิ่ม K ก็จะเพิ่มด้วยเพราะมันชอบโอเคนะครับ และจากหลักการที่ว่าจากหลักการที่ว่าถ้าอุณหภูมิเพิ่มค่า K มันจะเพิ่มนั้น หากใครเอาอุณหภูมิกับ K ไปเขียนเป็นกราฟเอาค่า K กับอุณหภูมิไปเขียนเป็นกราฟนักเรียนจะได้กราฟเส้นสูงขึ้นเรื่อยๆเป็นทางด้านขวามือเส้นกราฟจะสูงขึ้นเรื่อยๆไปทางด้านขวามือ ก็หมายความว่าถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้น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 ค่า K มันจะเป็นไงตามครับเรียนครับเพิ่มตาม ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้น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 ค่า K มันก็จะสูงขึ้นตามเขียนกราฟเลยได้เป็นเส้นสูงขึ้นด้านขวามือครับ ต่อไปเห็นกราฟอย่างนี้แสดงว่าอุณหภูมิเพิ่ม K เพิ่มแสดงว่ามันชอบความร้อนแสดงว่ามันดูดความร้อนจดจำให้ขึ้นใจครับเนี่ยครับจดจำให้ขึ้นใจโอเคนะสาระตรงเนี้ยสำคัญสุดและต้องเก็บเอาไว้ใช้ทำข้อสอบจำไว้ครับ ทบทวนอีกทีถ้าเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนแสดงว่ามันชอบความร้อนพอมันชอบความร้อนปั๊บอุณหภูมิเพิ่มค่า K ก็เลยเพิ่มเขียนกราฟก็สูงขึ้น แต่ถ้าปฏิกิริยาคายความร้อนล่ะ ถ้าคายความร้อนก็แสดงว่ามันไม่ชอบความร้อนจริงไหมครับเนี่ยครับมันไม่ชอบความร้อน พอมันไม่ชอบความร้อนปั๊บเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นค่า K กลับจะเป็นไงแทนครับลดลงเพราะมันไม่ชอบ คายความร้อนคือไม่ชอบความร้อนถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นค่า K กลับจะลดลง ไอ้ตรงที่บอกว่าอุณหภูมิเพิ่ม K ลด อุณหภูมิเพิ่มขึ้น K ลดเอาไปเขียนกราฟจะได้กราฟอย่างนี้แทนนะ เส้นกราฟจะต่ำลงเรื่อยๆทางด้านขวายิ่งขวายิ่งต่ำ ซอแสดงว่าถ้าอุณหภูมิมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นค่า K มันจะเป็นไงแทนครับเรียนครับลดลงแทนจำไว้นะครับอุณหภูมิสูงขึ้นค่า K มันจะต่ำลงแทน อันนี้แสดงว่ามันไม่ชอบความร้อนพออุณหภูมิเพิ่มค่า K มันเลยลดจดจำไว้ครับเรียนครับเนี่ยสาระสำคัญอยู่ตรงนี้อ้าวหมายเหตุจดจำในหนังสือมีนะครับ ประเด็นสำคัญสาระสำคัญอยู่ตรงนี้ครับดูดความร้อนคือชอบความร้อนอุณหภูมิเพิ่ม K มันก็จะเป็นไงครับเพิ่มเพราะมันชอบ แต่ถ้าคายความร้อนแสดงว่ามันไม่ชอบร้อนพอมันไม่ชอบร้อนปั๊บอุณหภูมิร้อนขึ้นค่า K มันเลยเป็นไงแทนครับลดลงแทนเวลาเขียนกราฟก็ได้อย่างนี้จดจำไว้นะครับเรียนครับจบแต่เพียงเท่านี้ครับเรียนครับ เอาสรุปก่อนนะสรุปก่อน ถ้าเราคิดการเปลี่ยนแปลงสมดุลคือสมดุลเลื่อนขวาสมดุลเลื่อนซ้าย ความเข้มข้นทำให้สมดุลเลื่อนไหมความข้นนี่ทำสมดุลเลื่อนไหมเลื่อน ความดันนี่ทำให้สมดุลเลื่อนไหมเลื่อนอันนี้สมดุลเลื่อนขวาเลื่อนซ้าย ความเข้มข้นก็เลื่อนสมดุลได้ความดันก็ทำให้สมดุลเลื่อนได้อุณหภูมินี่ทำให้สมดุลเลื่อนได้ไหมได้ แต่ถ้าคิดถึงการเปลี่ยนแปลงค่า K ความเข้มข้นความดันนี่ทำให้ค่า K เปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนนะความเข้มข้นความดันนี้ไม่ทำให้ K เปลี่ยนตัวเดียวเท่านั้นที่ทำให้ K เปลี่ยนคืออะไรครับเนี่ยครับอุณหภูมิอุณหภูมิเท่านั้นที่ทำให้ K เปลี่ยนจดจำไว้นะครับตารางอันนี้สำคัญมากในหนังสือมีไฮไลท์ไป มันก็สำคัญทุกอันนะครับถ้าไฮไลท์จริงๆปั๊บก็เต็มหน้ากระดาษพอดีครับนะครับนะฮะ สำคัญทุกอันนะครับอย่างครับไฮไลท์ไปรูดๆไปนะครับ ขอแถมสักตัวหนึ่งนะตัวที่อยากแถมคือ catalyst ตัวเร่งปฏิกิริยาตัว catalyst ครับตัวเร่งปฏิกิริยาอันนี้เราเคยเรียนผ่านมาแต่นักเรียนจำได้เปล่าก็ไม่รู้ ตัวเร่งปฏิกิริยานั้น จะทำให้ปฏิกิริยาเกิดเร็วขึ้น ปฏิกิริยาไปข้างหน้าก็เกิดเร็วขึ้นปฏิกิริยาย้อนกลับก็เกิดเร็วขึ้นเร็วทั้งไปเร็วทั้งกลับ อย่างนี้สมดุลจะเลื่อนขวาเลื่อนซ้ายไหมเคยเรียนมาละหน้าก็เร็วย้อนมากลับมาก็เร็วอย่างนี้สมดุลเลื่อนขวาเลื่อนซ้ายไหมไม่เลื่อนสมดุลไม่เลื่อนแล้วค่า K จะเปลี่ยนไหมเงี้ยมันก็ไม่เปลี่ยนด้วยจริงไหม เพราะนั้น catalyst ตัวเร่งปฏิกิริยานี้หนักกว่าเพื่อนนะฮะคือไม่เปลี่ยนสมดุลไม่เลื่อนและค่า K ก็ยิ่งไม่เปลี่ยนด้วยจริงไหมครับตารางอันนี้ระวังนะระวังเขาหลอกล่อระวังนะครับถามว่าอะไรทำให้ K เปลี่ยนตัวที่ทำให้ K เปลี่ยนมีตัวเดียวคืออะไรครับอุณหภูมิ จำไว้กลับเลี่ยงกลับ มามาดูโจทย์กันสักนิดหนึ่งครับเรียนครับมีนิดเดียวแล้วก็เป็นโจทย์ง่ายๆซะด้วยครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จบละนะครับไม่ถึงสิบนาทีจบแน่ ข้อนี้เล่นไม่ยากแต่ต้องเอาความรู้เก่ามาใช้หน่อยนะ ข้อนี้เขาบอกว่าเขาเพิ่มความดันนะเพิ่มความดัน นักเรียนเคยเรียนว่าการเพิ่มความดันสมดุลจะเปลี่ยนจากโมลแก๊สมากไปหาโมลแก๊สน้อยจำได้นะครับการเพิ่มความดันเนี่ยสมดุลจะเลื่อนจากโมลแก๊สมากไปหาโมลแก๊สน้อย ข้อนี้ผลิตภัณฑ์มีแปดโมล ส่วนสารตั้งต้นมีกี่โมลครับสารตั้งต้นมีเจ็ดโมลเพราะนั้นถ้าเราเพิ่มความดันสมดุลจะเลื่อนไปทางซ้ายจริงไหมครับสมดุลจะเลื่อนไปทางซ้าย ทีนี้พอสมดุลเลื่อนซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้า ผลิตภัณฑ์นั้นจะต้องลดลงเพราะฉะนั้นข้อนี้ผลิตภัณฑ์จะลดผลิตภัณฑ์จะลดโอเคนะครับเพราะมันเลื่อนซ้ายผลิตภัณฑ์จะลดลง แต่ถ้าพูดถึงการเปลี่ยนแปลงค่า K ความดันนี่ทำให้ K เปลี่ยนไหมความดันทำให้ K เปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับความดันไม่ทำให้ K เปลี่ยน เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ลดลงแต่ค่า K นั้นจะคงที่ก็ต้องเลือกช้อยสี่ใช่ไหมครับเนี่ยครับค่า K คงที่ผลิตภัณฑ์ลดลงก็ตอบช้อยสี่เลยจบเรียบร้อย ข้อต่อไปอีกสิบนกระดานลองดูสิ ข้อนี้เขาบอกว่าปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนดูดความร้อนแสดงว่ามันชอบร้อนใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมมันชอบร้อน เขาถามว่าอยากจะให้ค่า K เพิ่มขึ้นอยากจะให้ K เพิ่มขึ้นควรจะทำยังไงอยากให้ K เพิ่มควรจะทำยังไง เรียนครับมันดูดความร้อนแสดงว่ามันชอบความร้อนเพราะฉะนั้นถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นค่า K ก็จะเป็นไงด้วยครับเพิ่มด้วยจริงไหมอยากให้ K เพิ่มก็ต้องทำอะไรต้องทำอะไรก็ต้องเพิ่มอุณหภูมิก็ต้องตอบข้ออะไรเลยครับข้อสามเลยเห็นไหมไอ้เรื่องพวกนี้ใช้ความจำนิดๆประกอบกับความเข้าใจอีกหน่อยนึงมันก็ทำได้แล้วมีอะไร ถ้าออกข้อสอบเยอะๆนี่เอาคะแนนมาแจกกันเปล่าๆเลยนะครับเรื่องพวกนี้ มาลองมาดูข้อนี้อีกสิมีอะไรน่าเรียนน่ารู้บ้างลองดูครับ ข้อนี้จากสมดุลที่ปรากฏมีการบวกพลังงานเข้าที่สารตั้งต้น ถ้าบวกพลังงานเข้าที่สารตั้งต้นแสดงว่าไอเนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาที่ดูดพลังงานละจริงไหมครับเนี่ยครับแสดงว่าเป็นปฏิกิริยาที่มีการดูดพลังงานดูดความร้อนละ ทีนี้เขาถามงี้ เขาถามว่าที่อุณหภูมิสี่สิบห้าค่า K เป็นเท่านี้อุณหภูมิสี่สิบห้า K เป็นเท่านี้ ถาม ถ้างั้นอุณหภูมิห้าสิบห้าคืออุณหภูมิเพิ่มขึ้นครับ เดิมทีเดียวสี่สิบห้าสุดท้ายกลายเป็นห้าสิบห้าแสดงว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้น ถามว่า K มันจะเป็นเท่าไหร่ถ้าอุณหภูมิเป็นห้าสิบห้าเพิ่มขึ้นเป็นห้าสิบห้าถามว่า K มันจะเป็นเท่าไหร่ ป่ะบางคนบอกอาจารย์ข้อนี้มันต้องคำนวณหรือเปล่าเนี่ยมันต้องคำนวณไหมเนี่ยไม่ต้องคำนวณครับไม่ต้อง อาศัยหลักการว่าข้อนี้เป็นปฏิกิริยาดูดพลังงาน ถ้ามันดูดพลังงานดูดความร้อนแสดงว่ามันชอบความร้อนใช่ไหมมันชอบความร้อน ถ้ามันชอบความร้อน การที่อุณหภูมิเพิ่มขึ้นก็จะทำให้ค่า K เพิ่มตามใช่ไหมครับค่า K จะเพิ่มตามเพราะฉะนั้นไอตอนที่สองเนี่ย K มันจะต้องเพิ่มขึ้น K จะต้องเพิ่มขึ้น ก็คือจะต้องมากกว่าอันนี้แน่ๆฮะต้องมากกว่าอันนี้แน่ๆ K มันจะเพิ่มขึ้นมากกว่าอันนี้แน่ๆเหลือบตาไปดูช้อยเลือกครับช้อยหนึ่งสองสามสี่ช้อยไหนที่มันมีค่ามากกว่าตัวนี้ตอบข้อนั้นทันทีครับเรียนครับอ้าวถ้างั้นนักเรียนเลือกช้อยเลยครับช้อยไหนครับที่มันมากกว่านี้ค่า K เพิ่มขึ้นมากกว่าตัวนี้ช้อยไหนครับ ข้อหนึ่งข้อเดียวครับจริงไหมครับข้อหนึ่งข้อเดียวถูกไหมครับ อันเนี้ยสิบกำลังลบสอง อันเนี้ยสิบกำลังลบหนึ่งสิบกำลังลบหนึ่งนี่มากกว่าลบสองนะนะสิบลบหนึ่งนี่มากกว่านะเพราะฉะนั้นช้อยเนี่ยฮะค่า K เพิ่มขึ้นก็ตอบข้อหนึ่งเลยจบ ง่ายๆอย่างนี้ครับเรียนครับอ่ะลองเช็คดู เอ้าไหนลองมาดูข้อนี้อีกสิครับเรียนกราฟ มีกราฟมาให้ฮะมีกราฟมาให้มีกราฟเส้น A เส้น B แล้วถามนักเรียนว่ากราฟเส้นใดแสดงว่าปฏิกิริยาดูดความร้อน เรียนครับข้อนี้พิจารณากราฟทีละเส้น ไอ A นั้นเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นค่า K ก็สูงขึ้นเรื่อยๆจริงไหมครับเส้น A สีดำนะเส้น A สีดำยิ่งอุณหภูมิสูงขึ้น K ก็ยิ่งเพิ่มขึ้น แสดงว่ามันชอบความร้อนน่ะเนี่ยใช่ไหมเนี่ย อุณหภูมิเพิ่ม K เพิ่มนี่แสดงว่าชอบความร้อนแสดงว่า A นี่เป็นปฏิกิริยาดูดความร้อน ทีนี้มาดูเส้น B ฮะ B นี่เส้นสีแดงไอ้เส้นสีแดงเนี่ยยิ่งอุณหภูมิสูงยิ่งอุณหภูมิเพิ่ม K กับต่ำลงต่ำลงต่ำลงจริงไหมครับอุณหภูมิเพิ่ม K กับต่ำลงดูตามเส้นกราฟมันต่ำลง แสดงว่ามันไม่ชอบความร้อนแสดงว่าไอเนี่ยเป็นปฏิกิริยาคายความร้อน เขาถามว่า A กับ B ใครดูดความร้อนตัวที่ดูดก็คือใครอันเดียวเลยครับเองครับ A อันเดียวเลยจริงไหมครับแหมนี่ใช้ความจำหน่อยนึงนะครับประกอบกับความเข้าใจอีกเล็กน้อยแล้วก็จบละเรียบร้อยละแค่นี้อ่ะลองตรวจสอบทบทวนดูครับ